สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมช่อง TL Channel การช่างนะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง เครื่องมือหนึ่ง ถูกพัฒนาโดย ท่านดร.สรกานต์ ศรีตองอ่อนนะครับ เครื่องมือนี้นะครับเหมาะสำหรับนักศึกษาหรือนิสิตที่กำลังศึกษาอยู่ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรหรือว่านิสิตนักศึกษานะครับที่ต้องการวิเคราะห์โครงสร้างคานอย่างรวดเร็วนะครับ ก็สามารถใช้โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมฟรีดาวน์โหลดนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ สรการ-knutnb.com นะครับ เมื่อเราเข้ามาในเว็บไซต์ ในของท่านดร.สรการแล้วเนี่ย เราก็มากดที่ซอฟต์แวร์นะครับ พอเรากดซอฟต์แวร์เสร็จปุ๊บ เราก็จะมีเห็นแสดงให้เห็นว่ามีโปรแกรมให้เลือกมากมาย มีซอฟต์แวร์ให้เลือกเยอะ ทั้งเสียตังค์ เสียค่าใช้จ่าย แล้วก็แบบฟรีดาวน์โหลดนะครับ ฟรีดาวน์โหลดก็จะมีเยอะมากนะครับ ก็จะมีให้เลือกกันหลากหลาย ทีนี้เราก็จะมาสนใจโปรแกรมหรือว่า แอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ แล้วก็มาดูคำว่า CvET Beam เวอร์ชัน 1.10 นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปคลิกทีหนึ่งนะครับ ก็จะทำการดาวน์โหลดให้ทุกท่านนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บจะแสดงหน้าตาโฟลเดอร์ของเจ้าตัว โปรแกรมนะครับ ก็จะมีลักษณะดังนี้นะครับ ก็จะเขียนว่า CvET Beam นะครับ แล้วก็ สามารถดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ แล้วก็สามารถไปรันโปรแกรม ตัว CvET Beam ได้เลยนะครับ โดยหน้าไอคอนจะเขียนว่า CvET Beam เวอร์ชัน 1-10 exe นะฮะ สามารถคลิกเข้าไปเมื่อคลิกเข้าไป พอเปิดเข้ามาหน้าตาของซอฟต์แวร์นะครับ ก็ แถบซ้ายมือด้านบนนะครับ ก็จะเป็นคำสั่งต่างๆเนาะคำสั่งต่างๆ เป็นภาษาไทย เมื่อเรานำเคอร์เซอร์ไป ชี้ไว้ค้างไว้นะครับ มันก็จะ เด้งหน้าตาเด้งคำสั่งนั้นขึ้นมานะครับ อย่างเช่นผมจะสร้างรูปทรงของคานก็คลิกเข้าไป แล้วก็จะมีให้ใส่ระยะ ว่าระยะคานของเรานั้นเป็นเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ผู้ออกแบบว่าจะออกแบบคานเป็นหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็ คานยื่นทางซ้ายคานยื่นทางขวา หรือว่า คานยื่นทั้งสองด้านหรือไม่ยื่นเลยนะครับ แล้วก็มีช่วงคานให้ใส่นะครับ โดยช่วงคานเนี่ยก็จะมีให้ใส่สูงสุดถึง 20 ช่วงคานนะครับ ซึ่งเยอะมากนะฮะ ในที่นี้ผมขอใส่ช่วงคาน 3 ช่วงนะครับ แล้วก็แบบไม่ยื่นเลยเนาะ ทดลองให้ดูนะครับ แล้วก็กดตกลงไป ก็จะ หน้าตาของแอปก็จะเด้งขึ้นมา แสดงให้เห็นว่า FBD นะครับ แล้วก็ SFD BMD ให้ดูนะฮะ แล้วเราก็จะมาดูคำสั่งต่อไป คำสั่งต่อไปก็คือคำสั่งใส่น้ำหนักบรรทุกแผ่แบบสม่ำเสมอ ก็คือน้ำหนักกระจายนะฮะ แล้วก็น้ำหนัก บรรทุกแบบจุด เราลองใส่น้ำหนักกระจายลงไปปุ๊บ เราก็สามารถเลือกได้ว่า น้ำหนักนี้จะใช้น้ำหนักที่เท่าไหร่ นะครับ แล้วก็จะให้ ระยะหดมาจากทางซ้ายเท่าไหร่ ระยะหดมาจากทางขวาเท่าไหร่นะครับ สมมุติผมใส่ระยะน้ำหนักแค่ 1 ตันต่อเมตรนะครับ แล้วก็ ให้มาทางซ้าย 0.5 0.5 ทางขวาหดเข้ามา 3 นะครับ พอเรากดตกลงไปมันก็ จะได้ระยะที่เราออกแบบหรือว่ากำหนดนะครับ ต่อไป point load บ้าง point load ก็พอเราคลิกที่ตัว point load แล้วก็นำ cursor มาชี้ไว้ชี้ค้างไว้นะครับ มันก็จะมีแถบสีแดงๆว่าเราอยู่ในช่วงคานไหน นี่อย่างนี้ก็จะมีแถบสีแดงขึ้น เมื่อเราคลิกทีนึงก็จะโชว์หน้า ให้เราใส่ข้อมูลลงไป อันนี้ก็เราจะใส่น้ำหนักเท่าไหร่1ตันใช่ไหม แล้วเรา ทางข้างบนเนี่ยเราก็จะ นับว่าระยะเนี่ยเราอยากใส่ระยะที่เท่าไหร่ ถ้าระยะ2เนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งของเจ้าตัวระยะทั้งหมดของคานช่วงนี้นะฮะ ถ้าผมลองใส่1นะครับ มันก็จะนับจากทางซ้ายมือ หดมา1นะครับ ลองใส่1ลงไป แล้วก็กดปุ๊บ มันก็จะ เด้งเข้ามา หดเข้ามาทางขวามือเนี่ย1นะครับ อันนี้ลองใส่แบบเต็มคานเลยนะฮะ ถ้าเราใส่ไม่มีระยะเลยก็จะเป็นเต็มช่วงของคานแบบนี้ แล้วเราเสร็จปุ๊บ พอเราใส่น้ำหนักได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราอยากมาวิเคราะห์เพื่อหา SFD กับ BMD เนี่ย เราก็มากดที่ การวิเคราะห์คานนะครับ หรือ CRL คลิกไปทีนึงก็จะสามารถ โปรแกรมก็จะรันออกมาให้เราเห็นภาพว่า แผนภาพของ SFD กับแผนภาพ BMD หน้าตาเป็นอย่างไรเนาะเพื่อที่เราจะนำไปวิเคราะห์โครงสร้างได้เนาะ ทีนี้ ท่านสรการเนี่ยเขา มีโจทย์มาให้นักศึกษาเนาะ ก็ ให้โจทย์ให้นักศึกษาว่าอยากทราบว่า ถ้า ทำคานเนี่ยตามดังรูปเนี่ยใช่ไหมฮะว่า ถ้าใส่น้ำหนัก กระจายเต็มช่วงคาน 0.25 ตันต่อเมตรเนี่ยเพื่อให้ได้ค่า MF ก็คือหาโมเมนต์ที่จุด F สูงสุดเนี่ย จะสามารถทำได้ยังไง แล้วก็อธิบายต่อด้วยว่าเหตุผลในการ วางน้ำหนักแบบนั้นว่าเราทำไมถึงต้องวางน้ำหนักแบบนี้ แล้วก็ ประมวลผลออกมาให้ดูผ่านโปรแกรม แล้วก็เปรียบเทียบ โมเมนต์ที่จุด F เมื่อวางน้ำหนักเต็มทุกช่วงคาน แล้วก็วางน้ำหนักที่เรากำหนดว่าที่เราคิดว่า โมเมนต์ที่จุดนั้นวางแบบไหนถึงจะสูงสุดเนาะ ทีนี้ ผมก็จะ พับหน้าจอนี้ออกไปก่อน แล้วเราก็เข้าไปในโปรแกรม CvET Beam ปึ๊บ เราก็มาสร้างคานเลย คานมีทั้งหมด 9 ช่วงนะครับ เราก็ใส่ไป 9 ช่วง และมีคานยื่นทางซ้าย 1 ช่วงปึ๊บ นะครับ แล้วเราก็มาดูระยะนะครับ ระยะว่า เขาต้องการระยะที่เท่าไหร่นะครับ ตรงระยะตรงนี้นะครับ เราสามารถกดแท็บได้นะสามารถกดแท็บเพื่อเลื่อนได้ โดยไม่ต้องคลิกเมาส์เลยก็ได้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันก็จะเลื่อนให้แบบนี้ เสร็จปุ๊บพอเรา ได้ระยะคานช่วงคานยื่นนะครับเป็นระยะ2เมตรแล้วก็5เมตร ช่วงแรก4เมตรแล้วช่วงที่2ช่วงที่3 3เมตรแล้วก็4เมตร4เมตร5เมตร3เมตร5เมตรแล้วก็4เมตรนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็กดตกลงไปเราก็จะได้S R FBD SFD แล้วก็BMD เขาบอกว่าให้เขาต้องการน้ำหนักบรรทุกสม่ำเสมอทั้งหมดทุกคานนะครับเพื่อเปรียบเทียบว่า โมเมนต์ที่จุด F เนี่ยเราต้องการจะได้มากสุดเนี่ยต้องเปรียบเทียบยังไงต้อง ขั้นแรกเราก็ต้องหาค่าของ น้ำหนักทั้งคานทั้งทุกตัวนะครับ โดยเขากำหนดมาที่น้ำหนักให้อยู่ที่ 0.25 นะครับทุกคานเลยทุกช่วงเลย ผมก็ใส่ไป 0.25 ทั้งหมดเลยนะครับ 0.25 ทั้งหมดเลย เพื่อเราจะนำไปเปรียบเทียบนะครับ ว่า เราจะนำไปเปรียบเทียบว่า ถ้าเราวางน้ำหนักคาน ที่เรากำหนดเองจะได้มากกว่ายังไงแล้วก็อธิบายให้เขารู้ว่า เราคิดอย่างไรหลักการคิดอย่างไร พอผมใส่อย่างนี้เสร็จแล้วก็มากดวิเคราะห์ปุ๊บ วิเคราะห์ปุ๊บเราก็จะได้ โมเมนต์นะครับที่จุดที่เราสนใจจุดที่เราสนใจก็คือ A B C D E F คือจุดนี้นะครับแล้วก็ เลื่อน cursor ลงมาปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าโมเมนต์ที่จุด F ที่น้ำหนักกระจายเต็มทุกช่วงคานทุกคานนะครับจะได้ อยู่ที่ 0.482 นะครับ เสร็จปุ๊บเราพับหน้าจอนี้ไปก่อนปุ๊บพับหน้าจอไปแล้วนะครับเรากด CvET_Beam ปุ๊บพอเราได้ค่าตรงนี้แล้วฮะคือต่อไปเราก็จะมา วิเคราะห์ให้เขาดูว่าถ้าเราใส่น้ำหนักคานแบบนี้จะสามารถ ได้โมเมนต์ที่จุด F ดีกว่าเยอะกว่ามากกว่านะครับโดยเราจะใช้หลักการของ เส้นอิทธิพลนะครับเส้นอิทธิพลเนี่ยจะมีสอนในหนังสือนะครับของ ดร.สรการนะครับก็มีสอนไว้อยู่ผมหา โดยจะเป็นหนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือ ทฤษฎี และเทคนิควิธีลัด การวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ ก็จะมีสอนมากมายนะหรือนะครับ ท่านใด ต้องการอยากดูวิดีโอประกอบการสอนนะครับก็สามารถเข้าไปที่ YouTube นะครับแล้วเสิร์ชคำว่า ดอนไสเวทนะครับ ก็จะเจอ ช่องของท่านดร.สรกานต์ ศรีตองอ่อนนะครับเราก็คลิกเข้าไปแล้วก็มาดูที่ playlist นะ playlist ก็จะมีหลากหลายมากมายเลยนะครับเราก็จะมาสนใจที่ playlist ที่ชื่อว่าการวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ การวิเคราะห์โครงสร้างแล้วเราก็เลื่อนมาที่ เส้นอิทธิพลนะครับเราก็จะมาดูว่า ตัว โอ้วิดีโอมีตั้ง57ก็คือทั้งหมดใน playlist เนี้ยก็ คือทั้งหมดของหนังสือเล่มนี้เลยนะฮะ เราก็มาเลื่อนหาคำว่าเส้นอิทธิพลนะครับตอนที่4นะฮะตอนที่4เนี่ยฮะก็ ท่านดร.สรกานต์ก็ได้อธิบายไว้ว่าการวางน้ำหนักตำแหน่งการวางตำแหน่งน้ำหนักบรรทุกเนี่ยนะเป็นยังไงเนาะ
สวัสดีครับ
นี่ครับช่อง
พบกับอาจารย์ดอนจากสำนักดอน
สำนักดอนไสเวทนะครับ
เวท กันอีกครั้งนะครับ
ผมกดไลค์ไปแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยว
วันนี้จะมาต่อเรื่องเส้น
เราเข้าไปดูใน CvET_Beam ของเราต่อทีนี้อธิบายตามหลักการของ เส้นอิทธิพลนะครับเส้นอิทธิพลเนี่ยเมื่อเราต้องการโมเมนต์ณจุดจุดนั้น ให้โมเมนต์ลบณจุดจุดนั้นให้มากมากนะครับเราก็จะใส่น้ำหนักคานณจุดจุดนั้น2ฝั่ง2ช่วงนะครับแล้วก็เป็นช่วงเป็นช่วงต่อไปแต่ถ้าเราต้องการโมเมนต์บวกที่มากนะฮะเราก็เป็นช่วงเป็นช่วงช่วงเป็นช่วงไปเลย ทีนี้ผมก็จะมา ดูว่าจุดที่เราสนใจคือจุดไหนจุด A จุด B จุด C จุด D จุด E จุด F ผมสนใจที่จุด F นะครับซึ่งเราก็ต้องใส่น้ำหนักทั้ง2ช่วงก็คือช่วงนี้กับช่วงนี้แล้วก็จะต้องเว้นช่วงของ จุดที่สนใจไปผมก็ใส่คลิกเข้ามาแล้วใส่ น้ำหนัก0แล้วก็ตกลง แล้วก็0ตกลง แล้วก็เป็นช่วงเป็นช่วงถัดไปเรื่อยๆนะครับ0ต่อไป ปึ๊บ0ปึ๊บ0ปึ๊บ เมื่อเราได้น้ำหนัก ลักษณะนี้เราลองกดดูลองวิเคราะห์ดูปุ๊บ เราก็จะได้ ตามทฤษฎีของ เส้นอิทธิพลเลยเราก็จะได้ โมเมนต์ที่จุด F อยู่ที่ลบ1ลบขออภัยฮะลบ 0.569 นะครับ 0.569 ซึ่งก็จะเยอะกว่านะครับซึ่งผมก็ได้ทำ เป็น PDF ไว้นะฮะ ว่าการวางน้ำหนัก บรรทุก ทุกช่วงคานเลยเนี่ยจะได้โมเมนต์ที่ 0.482 แต่ถ้าเป็น ตามทฤษฎีของ เส้นอิทธิพลเนี่ยของ ขอไปฮะมิลเลอร์เบสโลเนี่ยก็จะได้ 0.569 นะฮะ แต่ถ้าเราวางแบบสุ่มเลยก็จะได้ ช่วงเป็นช่วงช่วงเป็นช่วงแบบสุ่มก็จะได้แบบนี้แบบไม่มีหลักการนะฮะแต่ถ้าเราแบบลองทดลองใส่ดูก็ได้นะแต่ว่าถ้าเรามี ความรู้ทางด้านเส้นอิทธิพลเนี่ยเราก็จะสามารถ มองเห็นภาพได้เลยนะครับ จบไปแล้วนะครับกับการนำเสนอ วิธีใช้โปรแกรม CvET_Beam เวอร์ชัน 1.10 นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านสรการนะฮะที่ได้สร้างฟรี ได้สร้าง ซอฟต์แวร์ฟรีมาให้นิสิตนักศึกษาแล้วก็ทุกคน คนทั่วไปได้ใช้นะฮะได้มาเข้ามาใช้ ของแอปได้ใช้ซอฟต์แวร์ฟรีของคนไทยนะครับ ก็มาสนับสนุน ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ ในใต้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็ ช่องนะครับ ช่องของท่านดร.สรการนะครับ ช่อง Channel ก็จะมีสอนหลายเรื่องเลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปสามารถศึกษาได้นะครับ หรือจะไปศึกษาในเว็บไซต์ตั้มซีวิวก็ได้นะครับ ก็จะมีสอนเหมือนกัน ก็จะมีทฤษฎีเนี่ย ก็ได้วันนั้นผมก็ได้เคยซื้อไปเนาะ นี่แล้วก็อื่นๆมากมายนะครับ นี่อย่างอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับการวิเคราะห์โครงสร้างอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถเข้าไป ดาวน์โหลดนะครับ มีทั้งฟรีไม่ฟรีนะครับ ก็สามารถเลือกดูเลือกได้เลยนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ นะครับ ที่เข้ามารับชมผมครับ